ครับผมเข้ามาแล้วทักทายกันนะครับ ตอนนี้ เขมรยังไม่หยุดยิงเลยนะครับผม ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาว ชายแดนครับอุบลศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ และกะทหารทุกนายที่พลีชีพและแก่ที่ยังสู้อยู่นะครับ ตอนนี้มันยังบ่ทันเซายิงเลยครับ ตอนนี้ มันยังบ่ทันเซายิงเลยนะครับผม เฮ็ดจั่งใดดี ตกลง กันเที่ยงคืน สวัสดีครับทักทายครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทักทายครับผม ตอนนี้ อพยพหนีลูกระเบิดมาอยู่ที่แห่งหนึ่ง ในจังหวัดสระบุรีนะครับ โอ้ปวดขาเด็บบัด ในจังหวัดสระบุรีนะครับผม ณ ที่แห่งหนึ่ง โอ้เพียงใดน้องพี่น้องเฮาทั้งศรีสะเกษบุรีรัมย์สุรินทร์ อุบลครับ อยู่ดีมีแฮงดีเด้อเขาบอกว่าอย่าเพิ่งกลับเด้อครับ มันบ่ทันเซายิงอยู่ เมียนประนะแม่งยิงอยู่ได้ ของไทยเซายิงแล้ว มันยังบ่ทันเซายิงเลยนะครับผม นี่แหละครับ เมื่อคืนนอนนี่แหละหลบลูกกระสุน บ้านต้นไม้ บ้านต้นไม้ วันนี้วันที่20เท่าไหร่26 7 8โอ้ย บรรยากาศลมเย็นดีครับ เราอพยพมาอยู่ ไกลครับพี่น้องเฮา ศูนย์อพยพจากสงครามนะครับผม ตอนนี้มาอยู่ไกลแฮงครับ ผมก็อพยพมาไกลแฮงครับ ตอนนี้โอ้จักสิไปอยู่ไส กำลังสิกลับ
เดี๋ยวของขึ้นท้ายรถให้หน่อย
อ๋อ
เอารถเข็นมา
เดี๋ยวผมไปดู
อพยพมาอยู่ ตอนนี้ยังยิงกันเลย ศรีสะเกษอยู่บ่ได้แล้วผม เดี๋ยวกลับแล้วจักหน่อยเซายิงเพิ่นว่า กำลังสิกลับเพิ่นว่าจะฟ้าวกลับเด้อเพิ่นว่า มันยังบ่ทันเซายิงเพิ่นน่ะ
ไม่มีครับ
เตี้ยเอาอะไร
สองไอ้ตอนนี้เป็นที่ชายอยู่3 4 5ครับ ครับ 6ด้วย
3 4 5 6
ครับ
7ไม่เอา
ไม่มี7ไม่มี3 4 5 6 8